สำหรับทารกในครรภ์ที่กลับหัวเร็วส่งผลทำให้คลอดก่อนกำหนดจริงหรือไม่ ขอตอบตรงนี้เลยนะคะว่าไม่จริงค่ะ ส่วนนำหรือว่าท่าเด็กไม่ได้มีผลนะคะว่าทำให้เด็กคลอดก่อนกำหนด หรือว่าเด็กอาจจะคลอดช้ากว่ากำหนดด้วยซ้ำถ้าเด็กไม่ได้อยู่ในศีรษะเป็นส่วนนำค่ะ ส่วนใหญ่นะคะเด็กจะกลับหัวนะคะ อายุครรภ์ประมาณสัก 32 หรือ 36 สัปดาห์ประมาณนี้นะคะ ก็คือประมาณ 8-9 เดือนค่ะ แต่ก็มีบางกรณีนะคะที่เข้าสู่ไตรมาสที่ 3 คืออายุครรภ์ประมาณ 28 วีคก็เริ่มกลับหัวได้แล้ว แต่การที่ทารกมีการกลับหัวไม่ว่าจะช่วง 7 เดือน 8 เดือน หรือ 9 เดือนก็แล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าจะส่งผลทำให้เราคลอดในช่วงนั้น กลับหัวเมื่อไหร่จะคลอดไม่ใช่เลยนะคะ การที่เด็กจะคลอดก่อนกำหนด หรือคลอดเมื่อไหร่ขึ้นอยู่กับการหดรัดตัวการบีบรัดตัวของคุณแม่ตั้งครรภ์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่เวลาไปตรวจครรภ์แล้ว หรือว่าเวลาไปอัลตราซาวด์แล้วนะคะ พบว่าทารกในครรภ์กลับหัวแล้ว ส่วนนำเป็นศีรษะแล้วนะคะ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าท่าของเด็กนะคะ ไม่ว่าจะก้นเป็นส่วนนำศีรษะเป็นส่วนนำหรือท่าขวางเนี่ยเราไม่สามารถกำหนดหรือว่าบังคับได้แค่นั้นเองค่ะ ถึงเขาจะกลับหัวแล้วนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าคลอดก่อนกำหนดนะคะ แม่ก็ฝากครรภ์ตามนัดได้เลย แต่สิ่งที่น่ากังวลมากกว่าก็คือ ถ้าอายุครรภ์เมื่อจะครบกำหนดคลอดแล้ว อายุครรภ์36 37 หรือ 38 สัปดาห์ขึ้นไปก็แล้วแต่ ถ้าทารกในครรภ์ยังไม่กลับหัว หรือว่าส่วนนำไม่ใช่ศีรษะ สิ่งนี้ที่จะต้องกังวล เพราะคุณแม่จะต้องได้ผ่าตัดคลอด เพราะโอกาสที่ทารกจะไปกลับหัวในช่วงที่เข้าสู่เดือนสุดท้ายของการคลอดแล้วเนี่ย โอกาสน้อยมาก ยิ่งอายุครรภ์มากขึ้นนะคะ 38 แล้วโอกาสน้อยมากๆ 37 สัปดาห์แล้วยิ่งน้อยไปใหญ่อะไรเงี้ยค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าทารกในครรภ์อย่าไปสนใจค่ะคุณแม่ฝากครรภ์ตามนัด ถ้าถึงเวลาที่ส่วนนำเป็นศีรษะส่วนนำเข้าสู่ช่องเชิงกรานก็จะเข้าสู่กระบวนการคลอดโดยของเขาเอง ถ้าส่วนนำไม่ใช่ศีรษะเมื่อครบกำหนดคลอด 38 39 สัปดาห์แล้ว คุณแม่ก็จะต้องได้รับการผ่าตัดคลอดนั่นเองค่ะ